เออวันนี้แวะมาแอวหาเซลโออีซูซุงาวซื้อง่ายขายคล่องหน้าตีทำการสลาลาบข้างตางบ้านโป่งอำเภองาวนะครับมาถึงตีงานนี่สหายคาเปิ้นล้อต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมสหายคามารวมตัวกันต้องลาบเต่าอันเนาะครับ มาครับมาครับมาครับ วันนี้แวะมาบ้านเซลโอนะครับเนาะ
ลาบปลาครับผมนี่จอมมาตะกี้นี่
ปลานินตีเซลโอเป็นซื้อมาครับไม่ได้จอมเนาะสดๆเลยครับผักกับติ๋มถาดติ๋มกระมังอีครับ มาครับผม จัดแล้วครับเนาะ
ดับขาว
ครับผมดับขาวใจโซดาใส่ลงไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวคนอื่นทำ
ล่างไรนะครับเนาะ
ล้างขาวล้างขาว
ล่างขาวนะครับเนาะ นะครับผมขอสุมาเขียงเนี่ยเสร็จสักครู่นะครับเนาะ นี่เมื่อวันกันเลย จากนั้นก็เอามาแล่นะครับเนาะ
อันนี้ไปถอดกรอบครับผม
นี่นะครับ
เออเดี๋ยวไปถอดกรอบอย่างมีมัน
ครับพริกลาบเอาอย่างมากินแรงละไว้ก่อนนะครับเนาะวันนี้เขาจะใจพริกลาบลองแช่มนะครับพริกลาบหนึ่งครับนี่
ปลาลาบข้างตังครับ
ปลาถูกผมเนี่ยไปดูกระปุกยังไงครับ
ซื้อรถกระเสียโอครับแถมพริกลาบหนึ่งกระปุก
กระปุกมือเลยครับ
กระปุกนี่เลย
นะครับติดต่อได้ตีเพจนะครับเซลโออีซูซุ
เงา
ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับผม
หนังปลานะครับเนาะ ซอยตินใหญ่ๆไว้เนาะเดี๋ยวเขาจะเอาไปทอด มา เขียงลั่นเห็นแล้ววันนี้
พี่บอเอามาต่อพี่บอ
เออลาบจะได้ตึ้งไข่เรียกครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมือลาบครับเนาะ
เอาครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับผม
เปลี่ยนสลาลาบนะครับเนาะเปลี่ยนมือลาบเปลี่ยนมือลาบครับนี่
ลาบครับ
มือลาบของแต่ประจำเมืองงาวนะครับเนาะ มาถึงจัดก่อนเลยครับอื้อหือกรุไอ้กรุ สูตรนี้มันเคยกินน้ำเตยนะครับเนาะใส่มะเขือแจ้เผาด้วยนะครับเนาะเนี่ยคืออย่างไรครับ
อย่างอื่นเหรอ
อย่างอื่น
อื่นมันอื่น
มาส่งมาโคกครับผมสักครู่ เสียงต่ำเสียงลาบีมันตึงเสื้อ ไก่ตีนะครับนางป๋า
หอมบ่ เอาเขียงก็ได้เอา
โอ้นี่ เขาจะกกนะครับเนาะเขียงมาจำเป็นครับผมบ้านเบ้แบบใจเขียงครับเนาะ คนละไม้คนละมือครับผมเนาะ อันนี้ไว้ทอดนะครับ
กันพริกกะลุกพริกกะลุก
โอ้เพชรนะแม่
ไปแล้วครับ
พริกแล้วพริกแล้ว
อ๋อเพชรนะพี่กะ
เออโอเคโอเคโอเค
ใส่บะเขือแจ้ไปเนาะเหนียวมากนะครับเอาจัดครับพี่
ไม้แข็งสักน้อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวพอไป
โอ้เหนียวขนาดด้วย
เด็กเสิร์ฟร้านนี่
ต้มหัวปลามาก่อนแล้วครับเนาะลาบปลายังไม่ได้นะครับ
คนละ
อันนี้ผักไผ่กับหอมดวนครับ นะครับหอมเทียมนะครับเนาะกระเทียมนะครับเนาะเอาไปเจียวเลยครับ เอาละเสียวสวยงามครับผม มาครับพริกลาบสลาลาบข้างตังนะครับเนาะ ใส่ลงไป พริกลาบโคเรียบร้อยนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราก้นลาบปลากันเลยครับ
ข้างก่อนโอ้
นี่ครับใส่ตะไคร้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมสักครู่ป่ะ สีมือไม่ค่อยเห็นอะไรครับดูพี่ เห็นชักบกแล้ว ชายย่างครับชายย่างเหรอ
อักเถอะ
<laughs> นี่กา
อีกไง
อ่าโถ่เหนียวนึก สีสันน่ากินนะครับ มาครับผม ผักที่เขาซอยตะกี้นะครับใส่ลงไป
น้อยปากอย่าฮักแล้วนี่
แต่เฮ้ย
เหนียวเหนียวลำไป
เหนียวบะเหนียวพอเอาเถอะครับมาไหนก็ครับพี่ซูพอละ นี่นะฮะพอนะครับ
ความครับผม
ความหมุนรอบนึงครับมา เนี่ย
เหลือไอติมในห้างกันเนี่ย
<laughs> นี่ครับนี่
แป้งหัวครับ
โอ้ ล้ำกว่าน้ำล้างโคกกับผงชูรสนี่นะครับ
ล้ำล้ำอยู่ตอนเนี้ย
เหนียวหม้อขนาด เข้าเนื้อไม่นาย เหนียวหม้อขนาดได้ ไปได้ไหมหม้อเนาะ
แน่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมหอมครับผม
หอมเจียมเจียวนะครับเนาะ อืม นี่ครับมันจะมีแฮนค้นนะครับเนาะเจ้าหมูจะมีแฮนค้นนะครับนี่ เปิ่นกินดิบกันตัวเก่าเอาไปคั่วดู นี่ครับลาบคั่วของเซลโอนะครับนะ
เหลือน้อยเหลือน้อย
สองแผ่นดินแล้วครับนี่นะดิบอันคั่วอันครับเนาะ
ขอบคุณป่านี้นั่น
อืม
สบายไหม
โด
ทั้งหมด
อืม ฝีมือเราเก่าไปแล้วครับ
สุดยอด
สุดยอดนะครับเนาะ
ผมเดี๋ยวนะนี่
เดี๋ยวไปจิ้มกันเตอะ วันนี้ยี่หวาจะเป็นคนจิ้มให้นะครับเนาะยี่หวาลูกเซลโอค่ะเอา
บายบายบาย
สดน้ำซุปเลยค่ะลูก
อืม
เป็นไงคะ ว้าวเห็นจัก น้ำสมุนไพรครับเนาะ เอาแต่มากดิบนะครับเนาะกุ้ยไผ่กาดิบดิบไปกันนี่เดี๋ยวเหนียวไป จับพริกจับเกลือครับสุดยอด โอ้กำใหญ่ครับไอ้ ไปนะครับไปนะครับ
โอ้โหเหมาะ
เหมาะนะครับเนาะ ดอก
อยากกินก็กินดิลูกเปรี้ยวฟ้า
ว้าว